โอ้ยทุกคน Sylvis Hostel เชียงใหม่น่านอนมาก ทุกคน ดูสิน่านอนมากแถวท่าแพทุกคน เราก็ลงจากรถไฟแล้วก็เดินไปหาข้ามสะพาน นวรัตน์ไปใช่ไหมแล้วก็วัดอุปคุตวัดแสนฝางก็ท่าแพก็ไม่ไกลแล้วทุกคน นะฮะ Sylvis จ้ะทุกคนอย่าไปผิดที่นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศพิษณุโลกก่อนทุกคนจ้ะนี่เลิศไหม ระหว่างที่เรามาออนไลน์ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะไป เชียงใหม่เนาะเพื่อจะไปเช็คอินที่ Sylvis วันไหนถึงเวลากี่โมงเดี๋ยวมาตามรอยกันนะทุกคนมาลุ้นกันทุกคน นี่เชียงใหม่ก็มีที่ชาร์จแบตนะแต่นี่คือพิษณุโลกเมืองสองแควแหล่งกำเนิดพระนเรศจะเป็นแบบนี้ค่ะรถไฟจะแบบว่าวิ่งทั้งคืนเนี่ยดูสิเห็นไหมตารางจากถ้าเกิดไปพิษณุโลกช่วงเนี้ยก็จะเป็น สองทุ่มครึ่ง ไปถึงตี 4ใช่ไหมล่ะรถไฟถ้าไปชั้นปกติมีชั้น1 2 3มาทุกคนแต่ถ้าไปรอบแบบว่าเป็นรถท้องถิ่นก็พรุ่งนี้ 6:30 ประมาณเนี้ยก็ไปถึงบ่าย 3ประมาณนั้นบ่าย 2บ่าย 3มันคงมีเลทอะนะฮะการรถไฟไทยก็จะแถมเวลาให้เรานี่ตรงไปก็จะเป็นสะพานเอกาทศรสเลี้ยวขวาก่อนจะสะพานเอกาทศรสก็สามารถเดินไปวัดใหญ่ได้เลี้ยวซ้ายนี่เป็นตลาดนัดวันทุกเย็นค่ะตลาดเย็นทุกคนจ้า นี่ฮะบรรยากาศแบบนี้เลยโหรถจักรอย่างนี้เลยเวลาออกจากรถไฟสองแควนะ เฮ้ตรงไปสะพานเอกาทศรสแต่ถ้าเราไปทางนี้ก็ไปไหนนะลืมแล้ว อ๋อไปทาง สะพานสูงได้ นะครับวัดใหญ่ก็ได้แต่ตรงนี้ตลาดตอนเย็นเขาคึกคักมากทุกคนโอเคไหมอ่ะให้เห็นบรรยากาศ นะฮะนี่ ก็จะติดกับเพชรบูรณ์ทุกคนเราอยากไปอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ครั้งที่3จังเลยอ่ะ สวยมากบรรยากาศโรแมนติกมากทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ เนาะ ดูสิ น้ำตกแก่งซองน้ำตกแก่งโสภา นี่ฮะ เลิศดังเลิศเลิศนะ นี่ ใครจะไปเนินมะปงมะปรางก็นะฮะปักหลัก นะครับ ที่นี่ได้แล้วก็ขึ้นเชียงใหม่สบายสบายแต่ถ้าเชียงใหม่ใครอยากพักที่ท่าแพ เป็นแนวโฮสเทลแอร์ฉ่ำๆเย็นๆบริการน่ารักนะฮะ น่านอนนะฮะไม่ไกลจากท่าแพก็สามารถไปวัดนามมงคล วัดดวงดีวัดหมื่นล้านวัดดับภัยวัดลอยเคราะห์วัดอะไรเงี้ยไปถึงกันหมดทุกคนถ้าเกิดไปนอนที่ นะครับ Sylvis Hostel นี่ฮะตารางรถไฟวิ่ง นะฮะเช็คกันดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวไปชาร์จแบตต่อคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆก่อนนะทุกคนจ๋าให้เห็นบรรยากาศยังมีพัดลมให้ด้วยนะเห็นไหมมีพัดลมให้ตั้ง2ตัวนะทุกคนจ๋าพัดยุงแต่เวลาประมาณดึกๆเขาคงตัดไฟค่ะทุกคนจ๋า นะฮะจะไม่เหมือนที่บางมูลนากเนาะบางมูลนากเขาจะเปิดพัดลมให้ตลอด24ชั่วโมงแต่บางอย่างตาคลีเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่รถไฟแบบไม่น่ารักค่ะ นะฮะไม่กลัวผู้โดยสารจะยุงจะกัดเขาจะตัดไฟทันทีไม่สนใจแล้วแต่ค่ะเราไปว่าเขาไม่ได้นะ ใช่ไหมฮะ แล้วแต่สถานีว่าเจ้าหน้าที่เขาจะ nice kind นะครับ and friendly แค่ไหนทุกคนอ่ะมาชาร์จแบตต่อนี่เดี๋ยวนี้มีการแบบนั่งรอ บริการนะฮะทั้งวันทั้งคืนตรงนั้นก็จะมีข้อมูลท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะไปเชียงใหม่นะฮะตรงไปเชียงใหม่ ผ่านอุตรดิตถ์นะครับเด่นชัยลำปางลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ทุกคนโอเคเนาะคลิปนี้โพสต์ไปก่อนทุกคนจ๋า เดี๋ยวอาจจะไปเก็บบรรยากาศตลาดนัดถนนคนเดินยามเย็นนะฮะ ทำมาฝากเอาแค่นี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวจะยาวไปเนาะนี่ค่ะก็จะมีบอกเห็นไหม ว่าไปลพบุรีเลี้ยวขวารถไฟนะฮะอยุธยาแต่ถ้าไปทางซ้ายก็ไปเด่นชัยอุตรดิตถ์ลำพูนเชียงใหม่ โอเคครับ แล้วเจอกันนะ ที่ Sylvis Hostel ทุกคน